ใช้เสร็จทั้งสองคนแล้ว
พี่ทหารบอกให้หลบหน่อย
ใครมันกล้าสั่งกู เดี๋ยวก็ไส้ไหล
อย่าถอยอย่าถอยมาห่างเกิน หน้าเข้าไปใกล้ๆหน่อย เออ อีกสองสามวันแล้วก็ยิงจริงแล้วนะครับฐาน เรามีเวลาฝึกน้อยเพราะฉะนั้นตั้งใจนะครับ แดดอากาศไม่ร้อนนะครับไม่ร้อน
ไอ้เจมส์เล็งครบกี่นัดแล้ว แล้วมึงเอาหน้าออกมาทำไม
ปลัดเป็นนายอำเภอนะครับ หรือว่าไปเป็นแบบทำงานรับราชการอะไรก็ตามนะครับเราก็สามารถติดได้ครับ
โอ้โหหลับสบายครับ เพื่อนซ้อมปืนอยู่ครับ ดูครับเขากำลังซ้อมกันอยู่ หลับสบายเลย
จบแล้วนั่งลงไป
หลับนิ่งเลยเฮ้ย หลับนิ่งเลยมึง เป็นลมยังไงวะ
ไม่ได้หลับครับ
ฮะ
ไม่ได้หลับครับ
ไม่ได้หลับอะไร หลับนิ่งเลย
แค่นอน
นั่งพักเขาให้นั่งพักมึงหลับนิ่งเลย
เป็นตะคริวครับ
เฮ้ยลงไปอยู่ข้างล่างครับ ใครจะดูดบุหรี่
ซื้อน้ำได้ไหมครับ
ฮะ
ซื้อน้ำได้ไหมครับ
ไปลงไปซื้อ ใครจะลงไปซื้อ
ครับผมครับผมครับ
กูบอกให้ไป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 ข้างล่างกินน้ำหมด
วันนี้เป็นไงบ้างวันที่สอง
ยังไม่ชินครับ
วันที่สองยังไม่ชิน
ครับ
ใครมานอนอยู่นี่วะ โอ้กูไหมแอบหลับ โอ้ยตายตาย
แต่เรียกว่าให้ผู้กองว่าไงบอกว่าน้ำอะไรต่างๆเลยมันลงอะไรอะไรมากมาย
ไม่จะมาจากนู้นมันมันนั่น
แต่มันไม่เป็นไรมันใช้ได้
เป็นสองสองสายแล้วอ่ะ
ไม่สายอีกเส้นหนึ่งมันไม่แน่นนะครับคือสายมันจะขาดไม่มีอะไรเดี๋ยวผ่านอันนี้ปุ๊บไปต่อนู้น
มั่วตลอด ยิงเร็วยิงเร็วต่อไป
แนวยิงซ้าย แนวยิงพร้อมหลุมเป้าพร้อมแนวยิงระวังเป้าขึ้น เป้าขึ้น สิบนัดจับเวลาหกสิบวินาทีนะครับทหารจับเวลาหกสิบวินาทีห้า สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า พร้อมผู้กองเรือ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้า สิบ ห้าสิบห้า หกสิบสายไหนยิงยังไม่จบยิงต่อไปจบครับในจังหวะยิงเร็วสายไหนยิงไม่จบยิงต่อไปให้จบในจังหวะยิงเร็วครับ หลุมเป้าหลุมเป้าพร้อมแล้วพี่ผู้กองด้วย จ่าพันอยู่ไหมจ่าพันไม่อยู่แจ็คมึงรับก็ได้แจ็ค
กำค้างไว้ก่อนมันจะรีบปล่อยไปไหน กดค้างไว้ก่อน
ไอ้คนที่จะนั่งไอ้คนที่ยิงจะยิงเข้าไปต่อคนต่อไปไปเอาปืนมาไอ้คนที่ยิงจบแล้วก็
ค้างไว้ เอ้ย
ดำเนินการตามกระบวนการ ดำเนินการตามกระบวน
ครับ พลทหารธันวาผาคำ ชบ หนึ่งสามสี่ ทล สี่ทับห้าสามครับ
ความรู้สึกที่ได้มาอยู่นาวิก
ผมดีใจที่ได้มาอยู่ร้อยหนึ่งครับร้อยหนึ่งมีแต่จ่าหล่อๆครับ
นี่
เอาใจหน้าดูเลยเอาใจหน้าดูเลย หมุนเป้า
ไอ้มึงยิ้มดิ
ให้แต้ม
มึงยิ้มดิ เออเออเออ
นัดที่
ยิ้มโชว์เอ้ยฟันหน้ามึงหายไปไหนวะ
หนึ่งให้แต้ม
โดนตีครับ
เอาลง
เออ
สองให้แต้ม
โอเค
ลดปืนลง ลุกขึ้นมา ยกขา
เยี่ยม
มากเลยยืนให้ตรงคอคนหน้ายืนให้ตรงคอ
รุ่นสองเก้าด้วย
รบพิเศษนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ฝึกเลยนะ คืนนี้ฝึกรบพิเศษเลยนะครับ
นั่งราบนั่ง เป็นพลยิงผู้ช่วย
ครับวันนี้เราพาทหารร้อยหนึ่งมายิงฉับพลันครับ เป็นการยิง ระยะประชันชิด
ยังไง ทีละสองนัดนะสองนัดไปเรื่อยยิงห้าท่า
จับพัน
หนึ่งสองลุก
ยิงจับพันเนี่ย
เดี๋ยวชุดสองให้เป็นผู้ช่วยนะครับเป็นผู้ช่วยคอยบรรจุกระสุนให้เพื่อนฟังคำสั่งให้ดีนะครับ มันอันตรายอันตรายกว่ายิงปืนรุ่นเยอะนะครับ ทั้งหมดทั้งหมดขวา เข้าประจำสายวิ่งหน้าวิ่ง
ไปยืนเลยไล่ไปเลยเป้าหนึ่งตั้งแต่ซ้ายมือไปถึง
ยกขั้นตอนให้ดีถ้ายิงยิงตรงหน้า เดินเข้าหนึ่ง ถ้ายืนยิงทางซ้ายถ้ายืนยิงทางซ้ายหันไปก่อนแล้วก็ยกปืนประทับมา ถ้ายืนยิงทางซ้าย ทหารนับขั้นตอนด้วยนะครับนับขั้นตอนด้วยคนยิง
ดึงข้างหลัง
ครับ
หันหน้าก็หาเป้าแล้วมองเป้านะครับอย่านั่งบนส้นเท้านะครับตั้งเข่าขึ้นนะครับทำตัวให้สูงสูง
ถ้าพับเข่าหลังยิง
เวลายิง เราบอกว่ายิง double tap ก็คือปั้งปั้งเข้าใจไหมครับ
ไม่จบนะครับ
ไม่ใช่ว่าปั้งแล้วก็เว้นเล็งอีกปั้งอีก
จบจบซอง
ใช่เปล่า
วางปืน
ไม่ทันแล้วมึงอ่ะสุดท้ายแล้วไอ้ปวก ไอ้สังฆเวช
ขวาซ้ายหันปืนมาประทับนะถ้า
ใช่ไหมครับ
อยากยืนยิงทางขวา ถ้ายืนยิงทางขวา
หัน อยู่แล้ว
นับขั้นตอนด้วยนะมันจะได้ไม่หลงจังหวะ หันด้านซ้าย ตกสายคุจืด ให้มันหันทางซ้ายเลยอย่าให้มัน เออมันจะเอียงเอียงไปเลยไม่ใช่หันไปทางด้านนู่นหันหน้าไปนู่นเลยเออ แล้วเวลายิงเข้าขึ้นมาประทับ ถ้ายืนยิงทางซ้าย
สังเกตตูดเขานะครับ
ถ้ายืนยิงทางขวาสองนัดถ้ายืนยิงทางขวาสองนัด
แม่งตูดโค้งเลยมึงเยี่ยม แอครอใหญ่สัตว์
เก๊กเหลือเกินนะไอ้งามไอ้สังฆเวช
แอครอแอครอ ไอ้นี่ยิ้มหัวเราะ ฟันร้อยยังหัวเราะอีกมึง
หัวเราะหัวเราะสั่นชิบหายเลย กูนึกว่าองค์ลงไอ้เหี้ยยิงปืนแค่นี้สั่น
ท่าต่อไป ท่านั่งพับถอยหลังยิงสองนัดท่านั่งพับถอยหลังยิงสองนัด
โอ้ยแม่งโคตรเท่อะ
ครับต่อไปเป็นการพังหน้าของทหารใหม่ก่อนออกสนามนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันว่าทำยังไงบ้างนะครับเชิญครับ เดี๋ยวเราส่งไปต่อให้เพื่อน กระจกของใครของมันแล้วก็ป้ายก็จบแล้วเปลี่ยนกันแบ่งกระจกคนละลูก
เฮ้ยอันนี้พังแล้ววะพังทั้งหัวเลยเหรอ
มันก็ใส่วางปุ๊บแล้วก็ผ้าลงมา เห็นไหมมันก็เป็นเส้นอย่างเงี้ยดู มันเป็นเส้นอย่างนี้เนี่ย เอ้า แล้วที่เหลือมันก็ไปป้ายเอาเนี่ยมันก็ป้ายเอาทีนี้มันก็ป้ายตามคอ
อะไรครับ
เราบอกวางโป้เอ๊ะ เราวางโป้ไหม
นี่เราสั่งมาจากนอกเลยไม่เชื่อไปดูถุงได้เลย นอกค่ายในค่ายไม่มีขาย เราซื้อร้านก่อสร้างเท่านั้น
มึงจะไปปามีดเชียงหาเนี่ย ตามคอตามอะไรทาด้วยหลาน
สีแนวกันรั่วกันซึม
ใช่
ดูไหมหน้าดูไหมแม่ ไอ้พวกนี้ไปจะไปอะไรนะเผชิญชะตากรรม อันโหดร้าย
สัปดาห์นรกครับสัปดาห์นรก
อันนี้เริ่มกลายสภาพแล้ว
ใส่ไปก่อนจดไปแล้ว
ดูสภาพโอ้นักรบนักรบ ฮะ นักรบนักรบ เอาอยากเข้ากล้องไหนวะ เออ นักรบนักรบ แต่เล็กต้องเดินผ่านกล้องตลอดอ่ะแต่เล็ก
ยังไม่ได้ค่าตัวเรา
ไม่ค่าตัวละ เดี๋ยวผ่านบกแต่ เฮ้ยหมด
เอาสะพายปืนเร็วสะพายปืนเร็วพร้อมยังครับร้อยหนึ่งพร้อมยังพร้อม
พร้อมแล้วแต่จ่ายังไม่พร้อม มดมันขึ้นมันไปไหนวะ
หนึ่งสองสามเป้ยังอยู่ดีไหม เออเป้เปิดน้ำพร้อม เดี๋ยวจะออกเดินทางแล้วไหว้พ่อไหว้แม่ท่านนึกถึงพ่อถึงแม่ไว้ ไม่รู้จะได้กลับมาครบหรือเปล่า
มันจะไปลบยังไงไม่รู้นะ
เดี๋ยวไปทางแมวอีกพวกมึง ไปเลยนะครับ ออกเดินทาง สองแถวเอามือแม่
เอามึงก็เอาหน้าเดินดิเขาสั่งหน้าเดินแล้วเอาเท้าเดินทำไม
เฮ้ยตัวนี้หาเว้ย อีกห้าอยู่
ตอนนี้ครับออกเดินทางแล้วครับ
ครับ คิดถึงเมีย สู้ตาย ครับ
แล้วก็ต่อ
สู้
ผ่านหน้ากล้องก็แสดงท่าทาง
สู้สู้
ออกมาเราคือดารา
สู้ครับ
ได้ผ่านหน้ากล้องโชว์หน่อย
สู้สู้สู้ตาย
ลูกอีสานลูกอีสาน
สู้ครับ
ไอ้นี่สายหัวไอ้เยี่ยม
ตลอด
ไปกันไหม
สู้ครับ ครับ
ไปครับไป
ถอยครับถอย
ไปแล้วครับ
นี่จะบอกว่าไม่เต็มใจไม่ได้นะครับ เพราะว่าทุกคนทำหน้าละลื่นหมดเลยนะครับ
สุดยอดครับยอดครับครับ ยอดครับ
สู้ตาย ตาย หมดแล้ว
อยู่ไหนเดี๋ยวฟาด
หมดได้ไงร้อยสองกับร้อย
เอออยู่ไหนเดี๋ยวฟาด เอออยู่นู่นไง
เอาไป ยังไม่ได้ถึงภาคสนาม เลยทหารจะมีแววจะ เหนื่อยแล้ว ปรับปรุงตัวให้โอกาสให้โอกาส มีการพักนะเดินทีเดียวถึงเลย
นี่ครับสวัสดีครับ
ไปให้ถึง
ครับ เหนื่อยแล้วครับ
สู้ครับ
ขวามือเลยขวามือหน่อย ไอ้ย่องมึงตามธงหน่อยดิเฮ้ยไอ้คนที่สามอ่ะ ชอบมาเบียดมากลางถนนอยู่เรื่อยเลยมึงเนี่ย
นี่ครับจุดหมายของเราครับ ไกลมาก
เฮ้ย
ในที่สุดเราก็มาถึงครับ
หัวแถว
สนาม
หัวแถว
นะครับถึงกองร้อย
อ๋อต้นไม้ต้นไม้อ่ะ อ๋อเดินขึ้นมาชิดมา มา
บอกแล้วยกมา
มาอีกพอพอพอ
ฟังก็ฟังรู้ว่าเหนื่อยนะแต่อย่า
สองเด้ง
เข้าเวรอ่ะ
เราต้องขวานะสองเก้า
เข้าเวรสนามอ่ะไม่เข้า เดี๋ยวก็ให้
แต่ละหมู่นะครับแต่ละหมู่ห่างกันหนึ่งช่วงแขนไว้
มีวินัยหน่อยเหนื่อยแล้วอย่าวินัยเสีย
ไอ้เนี่ยไม่ห่างนี้เลย ชิดมาชิดมา
เหนื่อยแล้วอย่าให้วินัยเสีย
เอาทั้งหมดเด้งเอาทหารสบายตามสบายพัก
ปลดเป้ปลดเป้ ปลดเป้ถอดหมวก ปลดเป้วางไว้หน้าตัวเอง
เอาหงายขึ้น เอาไอ้ด้านที่มันโดนหลังเราหงายขึ้นนะมันจะได้แห้ง
ถอดหมวก วางไว้
อ้าวเสร็จแล้ว นะครั้งนี้ก็ยิงอ่ะทุกครั้งทุกครั้งผู้กองจะไหว้เจ้าที่คนเดียว นะครั้งนี้ก็อยากให้พวกเราร่วมนะในการไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะเพื่อเป็นสิริมงคลเพราะเรามาอยู่พื้นที่ นะในป่าในเขาต่างๆนะอาจมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่พวกเราเคารพนับถือเจ้าที่เจ้าทางต่างๆก็ตามเต็มเนียนโบราณนะก็อยากให้พวกเรานะพวกเราไปล่วงเกินบ้างอะไรบ้างนะทำโดยรู้เท่าไม่ถึงการบ้าง ได้พวกเราจะได้เออ อนุโมทนาสาธุนะที่ในการขอขมาลาโทษต่างๆนะเพราะเป็นการฝึกเพื่อพวกเรานะได้รับรู้แข็งลงแข็งแรงต่างนั้นอยากให้นะร่วมนะในการ อธิษฐานในใจนะอธิษฐานในใจนะอธิษฐานในใจ นะร่วมกันนะผู้กองก็ไม่อยากให้พวกเรานะ รับการฝึกที่มีอันตรายต่างๆนะให้ปลอดภัยนะกับกองร้อยครบทุกคน
พนมมือพนมมือ อิสลามก็ วิ่งมา อ้อมไปเซนสุดท้ายแล้วกลับมานี่เข้าใจไหมครับ
ครับ
กลับหลังหัน ไอ้พวกนี้สบายเกินไปลุกลุกลุก ไปด้วยไปด้วย ดูนะหัวเต้นนะไปได้
เร็ว
เรียบร้อย